เขาจะเอาไปต้ม นะคะ ต้มเพื่อที่จะให้มันนุ่มขึ้น ต้มน้ำที่ต้มนะคะสามารถจะดื่มเป็นชาได้ด้วยนะคะว่าครีเอเตอร์ก็เป็นโลกใหม่ของเราได้เปิดโลกทัศน์ใหม่นะคะเราได้ทำสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมันจะทำให้เรา มี เขาบอกชัดเจนอย่างนี้วิธีการนะเราก็จะเข้าไปดูตรงที่เขาเขียนว่าเรียนรู้เพิ่มเติมตรงสีน้ำเงินเนี่ย เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับนโยบายนั่นคือคำตอบเลยว่านั่นคือว่าคลิปของเรามันยังดีไม่พอ เราจะต้องหาวิธีการพัฒนาคลิปของเราให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอันนั้นๆเนี่ยเราก็จะได้ความรู้จากพี่ๆว่า สิ่งที่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงนะคะบางคนบอกว่าเฮ้ยเราทำผู้รับชม 5,000 คนแล้วแต่ยังติดปัญหา ข้อแรกคือยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะก็ พอน้องเขาบอกว่ากลิ่นหอมแล้วก็ทำให้แป้งมันนุ่มนะคะ วิธีการทำก็คือเอาหญ้าชีพักไปตากก่อนนะคะไปตากเสร็จแล้วก็พอแห้งพัฒนาคลิปเราให้ดีมีคุณภาพนะคะ เปลี่ยนรูปแบบในการนำเสนอบ้างให้มันแตกต่างไปจากเดิมๆเนาะ น้อยๆอยู่ยังไม่ถึงหมื่นนะ หลัก 7,000 กว่าๆนิดๆเท่านั้นเองก็ถือว่าดีสำหรับเราแล้วนะคะสำหรับเริ่มต้นจากผู้ติดอยู่ว่างๆนะคะอย่างน้อยเราได้พัฒนาตัวเองในทุกเรื่องในหลายๆเรื่องที่เรายังไม่เคยทำถือว่า โลกออนไลน์มันก็สำคัญสำหรับ การที่จะได้รับการตั้งค่าอะไรก็ตามนะคะขึ้นอยู่กับว่า Facebook เขาจะพิจารณาเท่านั้นเป็นสิทธิ์ของเขาคลิปนั่นแหละให้ดีที่สุด นะ กว่าจะได้ 60,000 นาทีมาก็ ยากเย็นแสนเข็ญแล้วนะคะแต่อย่างที่บอกไว้เนาะถ้าเรามีคลิปเนาะพูดไปมันก็วน อยู่เรื่องเดียวนั่นแหละก็คือเรื่องเนื้อหาคอนเทนต์นั่นแหละ นะคะ แล้วการเข้าไปมีส่วนร่วม กับเพื่อนเนื้อหาของเราให้กับเพื่อนๆได้ดูกันอันนี้ก็เป็นกิจวัตรประจำวันที่ เราชาวครีเอเตอร์ทำกันเนาะ ก็ มีวิธีการนะคะก็คือ เขาจะเอาหญ้านี้นะคะไปตากแดดให้มันแห้งก่อนเด็ด อย่างนี้ออกนะคะเด็ดก้านออกนะคะเราต้องไปตรวจหลังบ้านเข้าไปดู แล้วก็ข้อความสนับสนุนว่าเรามีการละเมิดอะไรหรือเปล่าถ้ามีเราก็ต้องรีบจัดการเนาะพูดไปมันก็วน อยู่เรื่องเดียวนั่นแหละก็คือเรื่องเนื้อหาคอนเทนต์นั่นแหละ นะคะ แล้วการเข้าไปมีส่วนร่วม กับเพื่อนคลิปยาวก็ตัวเองก็จะทำอย่างน้อยคือ ตั้งธงไว้เลยว่าวันละ3คลิปยาวนะคะสำหรับคลิปสั้นก็แล้วแต่โอกาสนะคะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆถึงไม่สามารถตั้งค่าได้นะคะอาจจะเนื้อหาตรง คลิปยาวตรงช่องคุณคลิป เรื่องสิ่งนั้น อย่านั่งเฉยๆก็เป็นพอเนาะ หยิบ เมื่อกี้คุณน้อยก็ไม่ได้เอาหญ้าทิวพักมาให้ดูเนาะ ไม่เกิดเพราะฉะนั้นจึง การันตีได้ว่าหญ้าทิวพักเป็นหญ้าที่ปลอดสารพิษแน่นอนถ้าเอาไปทำอะไรนะคะก็เอาไปเป็นส่วนผสมเช่น ปลูกผักกวางตุ้งทุกคนรู้จักหมดเนาะแต่ว่าเราใส่คุณค่าให้ เนื้อหาของเราคือผักกวางตุ้งเราก็บอกว่าเราสามารถ เก็บวิดีโอของเราได้ไปตลอดนะคะไม่ต้องลบถือว่าอาจจะมีใครเข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็ได้มันส่วนใหญ่ก็จะ5คลิปขึ้นไปนะคะสำหรับตัวเองแล้วก็มีลง story วันละ 2-3 story แล้วก็ภาพนิ่งเป็นวันอาทิตย์แบบนี้เวลา 5 โมงกว่าๆเนาะ ก็ ออกมาไลฟ์เหมือนเดิมตามความตั้งใจเดิมนะคะว่าจะออกมาไลฟ์ทุกวันตัวก็แล้วกัน นะคะก็ให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทำอาชีพครีเอเตอร์กันแล้วกันเนาะ ให้ทุกคนลาเพื่อที่จะได้อะไรมาอีกตั้งหลายอย่างทำไปเถอะค่ะ คนที่บอกว่ายังพูดไม่เก่งก็ออกมานั่งพูดอย่างนี้แหละหาอะไรสักหนึ่งอย่างขึ้นมาทำแล้วก็เล่า สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในเราก็ได้พัฒนา คอนเทนต์ ก็คือคอนเทนต์ที่มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละนะคะ ชอบอะไรเราก็ทำมาน้อง พูดถึงเรื่องของการตั้งค่าใน stream เนาะว่า จำนวนนาทีครบ 60,000 แล้วแล้วก็มีจำนวน สามารถดำเนินการได้ต่อเนาะเพื่อนๆ ถ้าใครถูก ระงับการสร้างรายได้เราก็ต้องทำดีไถ่โทษนะคะหาค่าเข้าไปนะคะ นิดๆหน่อยๆอย่างน้อยก็ ทุกคนรู้แหละเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้บอกว่าเราทำยังไงกับสิ่งที่เราคนโบราณเขาว่าไว้นะอันนี้ก็นำมาเล่าบอกนะคะก็ ทุกคนก็ทำ หน้าที่ของตัวเองไปเนาะผักกวางตุ้ง มีวิธีการปลูกยังไงใช้เวลากี่เดือนถึงจะได้เก็บกินดูแลบำรุงรักษายังไงอย่างเงี้ยอันนี้คือใส่คุณเราก็ได้พัฒนา คอนเทนต์ ก็คือคอนเทนต์ที่มันอยู่รอบตัวเรานี่แหละนะคะ ชอบอะไรเราก็ทำ มันก็บอกได้เลยแหละว่าคลิปเรา มันยังไม่ดีพอเพราะฉะนั้น มันก็ต้องยอมรับแล้วต้องพัฒนาแล้วก็ปรับปรุง ไปนะคลิปสั้นก็ จำนวนนาทีก็ไม่เกิน1 นาทีครึ่งหรือ90 วินาทีเนาะส่วน คลิปวิดีโอยาวในช่องได้ไม่เหงานะคะสมองเราก็จะถูกใช้ มันจะทำให้สมองเราไม่ฝ่อนะคะเราก็ได้ใช้ สมองใช้ความคิดใช้ทักษะเขาจะเอาทำอะไรเพื่อนๆ อันนี้เรียกว่าหญ้าชิวคลักนะคะ นี่ มันจะขึ้นตามนานานั้นจะต้องเป็นนาที่ปลอดสารครีเอเตอร์ทุกคนเลยเนาะก็เห็น เพื่อนๆออกมาเต้นฉลองคลิป1 ล้านวิว 2-3 ล้านวิวตัวเองก็โอ้ยจะออนแท้มันก็สำคัญสำหรับ การที่จะได้รับการตั้งค่าอะไรก็ตามนะคะขึ้นอยู่กับว่า Facebook เขาจะพิจารณาเท่านั้นเป็นจิตของเขาฐานดับดาวนะคะแล้วก็คลิปรีลโฆษณาในรีลโฆษณาใน stream ซึ่งโฆษณาในรีลตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเพื่อนๆออก ไปทำขนมเทียน เป็นแป้งทำขนมเทียนหรือขนมเข่งก็ได้ พอเอาไปใส่แป้งแล้วนะคะ วิธีการนะคะก็คือเขาจะเอาหญ้านี้นะคะไปตากแดดให้มันแห้งก่อนเด็ดอย่างนี้ออกนะคะเด็ดก้านออกนะคะก็หยิบให้ดูนะคะ ก็อยู่ตามทุ่งนานะคะทุ่งนาก็มีปีละครั้งเท่านั้นนะคะ มีปีละ1 ครั้งแล้วทุ่งนาที่ผู้รับชม 5,000 คนแล้วแต่ยังติดปัญหา ข้อแรกคือยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะก็ พอน้องเขาบอกว่าต่อช่องของเรานะคะสำหรับตัวเองใช้โปรไฟล์ส่วนตัวในการเปิดโหมดมืออาชีพนะคะไม่ได้เปิดเพจเพราะฉะนั้นก็ ทำนโยบายการสร้างรายได้จากเนื้อหา แล้วก็มาตรฐานชุมชนพยายามที่จะ ทำให้ถูกต้องไม่ผิดนโยบายขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณมากสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ก็ inbox เข้ามาถามในเรื่องของปัญหาต่างๆจริงๆตัวเองก็ ไม่ได้เก่งอะไรนะคะแต่ก็อาศัยประสบการณ์ที่ผ่านเขาก็จะหยิบโทรศัพท์มาเพื่อที่จะไถฟีดดู คลิปต่างๆของเพื่อนๆก็ถือเป็นโอกาสของเราที่จะได้นำเสนอ กดไลค์กด เขียน แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ถ้าคลิปนั้นดูมีประโยชน์เราก็กดแชร์ให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนไลฟ์สดหรือมีวิธีการนะคะก็คือ เขาจะเอาหญ้านี้นะคะไปตาก แดดให้มันแห้งก่อนเด็ด อย่างนี้ออกนะคะเด็ดก้านออกนะคะดังคลิปปังคลิปเป็นไวรัลคลิปหนึ่งก็เปลี่ยนชีวิต 60,000 นาทีก็ไม่ต้องพูดถึงก็ไปเก็บ คุณสมบัติข้อที่เหลือดีนะที่ประชาที่สะดวกนะคะก็ช่วงเช้าก็ในระหว่างวันช่วงกลางวัน ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงเย็นช่วงทุ่ม2 ทุ่ม ก็คิดว่า นี่อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ มีสองดวงตาบอกให้นะคะไปดูสำรวจที่นานะคะมันจะเกิดปีละครั้งในช่วงเดือนมกราคมกุมภานี่แหละค่ะมีแค่ เดือน2 เดือนนี้ไม่เกินเดือนกันนะเพื่อนๆนี่ที่ไปเก็บมานี่อย่างนี้นะคะ ไปเห็นไหมคะนี่ ได้ โดยการออกมาไลฟ์เพื่อที่จะเปิดค่าการมองเห็นนะคะแล้วก็ AI น่าจะชอบแล้วก็จะช่วยนำส่งทำไปแล้วคลิปเราบางวันนะบางคลิปตามุตามิหลักสิบเท่านั้นเอง แต่เมื่อดูแล้วก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเองว่าแสดงว่าคลิปใครรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรที่จะช่วยน้องได้ก็ขอให้แจ้งมาแล้วกันเนาะน้องไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าผิดอะไรแต่กดไลค์กด เขียน แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ถ้าคลิปนั้นดูมีประโยชน์เราก็กดแชร์ให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนไลฟ์สดหรือสามารถสร้างรายได้ จาก การทำคลิปวิดีโอของเรานะไม่ว่าจะเป็น คลิปสั้นคลิปยาวก็ขอให้ได้รับการตั้ง ก็ พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะพยายามทำให้ ไปเจอกลุ่มเป้าหมายที่ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ บางคนยังไม่เคยเห็นจะได้เห็นนะคะ นี่หนึ่งดวงตาแล้วเดี๋ยว เด็ดออกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเด็ดอย่างนี้แล้วก็เอาไปตากให้แห้งเมื่อตากให้แห้งแล้วนะคะก็ สามารถที่จะทำคลิป ต่างๆได้พอสมควรนะคะเพราะมีเวลาเยอะนะคะก็ใช้เวลานั่นแหละทำให้เกิดประโยชน์มันจะ1 นาทีขึ้นไปนะคะหรือดูจนจบคลิปวิดีโอยาวของเราเราก็จะได้รับส่วนแบ่งจากการโฆษณาในเฟซของ Facebook ลาเพื่อที่จะได้อะไรมาอีกตั้งหลาย